คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปฮีลใจกันที่ โคราชบ้านเอง
One, two, three, four. Lullaby for you. We from your dream and her in sweet place. Until the dawn it brings love, love. Say good night, hush your bye. Starlight, star bright. It's like a dream of dreamland.
อากาศ fresh fresh แบบธรรมชาติ
Until the morning comes, love, love.
หวานจริงหวานจริง
Say hello.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Answer Cheese ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่บ้านตลิ่งชันอำเภอคอนบุรีกันค่ะ มาดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อมไปกัน
ไปกัน let's go โอเคค่ะ
เย้
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเขาจำทองกันแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวเราจะพากิกกี้ไปไหว้พระกันก่อน ที่จะไปเดินขึ้นเขา
อืม
ค่ะก่อนที่จะขึ้นเขาอะไรก็ต้องมาไหว้พระก่อนนะคะ แล้วก็ที่นี่มีเสียงเซียมซีแล้วก็ต้อง
ของชอบเราเลยแหละทุกคน
ซะหน่อย รีบได้ นี่เป็นอะไร
อุ้ยใบสิบอกว่าลาภประเสริฐหนักว่าจ้าเลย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  มีศักดิ์อำนาจวาสนา พร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญาณ เอาตรงๆนะทุกคนกี้บอกตรงๆว่ากี้เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ได้เดินเลยใจเย็น
แค่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็เหนื่อยแล้วแก
นี่เห็นไหมว่ามันเป็นบันได
บันไดจริงไม่ติงนาง
บันไดตลอดทาง ไป
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ทางธรรมชาตินะคะ
โอ้ย แต่ว่ามันเป็นตอนบ่ายที่มันเย็นนะ
อ๋อ ใช่แกมันเย็นต้นไม้มันเยอะเปล่า
ใช่ ตอนนี้ยังเดินไม่ถึงครึ่งนะคะ เมื่อกี้เหนื่อยแล้ว
กี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดไฮไลท์
<laughs>
ฮึบ โอ
ว้าว
้ อุ้ย
สวยไหม
สวย
กลางแข่งเลย <laughs> โอ้
นักท่องเที่ยวสุดๆ แต่นี่บ้านเกิดกูนะ
สั้น
อาจารย์จะให้หนูผ่านไหมคะ นี่มันเป็นโคราชเมืองแห่งความสุขชัดๆ
ก็เรา
เห็นจุดชมวิวไหมคะ
เขาสวยมากค่ะทุกคน
ใช่ อันนั้นคือหาดจอมทอง
อืม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตอนเย็นนะคะ ไปค่ะ
ค่ะไปต่อเถอะ
ไป
ไปกัน Come on baby Oh my god อากาศสดใส
ปุกกี้มานี่ เขานี่ก็เขา
แต่ไม่มีเรา
อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยคือมันเศร้าเลย
มีแต่เขาไม่มีเราเศร้าอะชีวิตโอ้ตาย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 
นี่มันสวยนะกี้
สวยกี้ก็ความสูงแต่กี้ชอบขึ้นที่สูงไงแบบมองอะไรสูงๆแล้วมันสวยอะ
ไปค่ะ
ไป
เรากำลังเดินขึ้นไป นี่ ปุกกี้ ปุกกี้ไหวไหมลูก
ไหว เราแค่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง
นี่ทุกคนเห็นปะ เอาปุกกี้หาย
อยู่นี่ค่ะทุกคน
เหมือนโดนบังคับมาเลย
ไม่ได้บังคับตั้งใจมาเอง
ไป ไปค่ะ มาปุกกี้ ตรงนี้ไม่ค่อยอันตรายค่ะ มาได้ปะ
ได้ อุ้ยอุ้ยแสงสวยมากแม่
มา อึ๊บ ระวังลื่นเนาะ ขึ้นมาบนเขาใช่ไหมคะ นอกจากจะเห็นวิวสวยๆแล้ว ยังเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วย
เขาบอกว่าองค์นี้นะคะ คือพระพุทธชินราชนะคะ แต่ว่าเป็นองค์จำลอง
อ้าวมึงรู้ด้วยเหรอ
ไป
กูจริงไหมกูไม่เคยอ่านป้าย
อ่านบ้างนะคะ ความรู้ทั่วไป
ความรู้มีอยู่รอบตัว ใช่ เห็นไหมคะ นอกจากมาเที่ยวมาเห็นวิวสวยๆแล้ว ยังได้ความรู้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะอ่านป้ายบ้าง
โคตรมีเมื่อกี้นี้มีมาก
<laughs> อย่างนี้นี่เอง เพิ่งรู้
มีอันนั้นด้วยร่องรอยอารยธรรมโบราณ
อ้าวแล้วอันนี้อะไรเนี่ย ก็คือ
ฮินดูพราหมณ์
ก็คืออะไรอะ
ร่องรอยอะไรนี่หันไปด้านหลัง
สกัดหิน
หันไปด้านหลัง นี่
อ๋ออันนี้เหรออ๋อนี่
อันนี้แหละ ค่ะอันนี้แหละค่ะ
อ๋อคือเป็นคนในพื้นที่ คือไม่รู้ รู้แค่เป็นหิน อ๋อปุกกี้มาก็คือรู้อ๋อขอบคุณไกด์นำเที่ยวนะคะที่พาคนในหมู่บ้าน มาเที่ยว
ขำว่ะโทษนะ
ขอบคุณที่ให้ความรู้นี่ปุกกี้มีอันนี้
มีอะไรคะ
แต่ว่าเธอต้องชอบ
มันชื่ออะไรไหนดู
ตีค้องค่ะ
อู้ อ๋อ
ตรงนี้ก็ชมวิว
ไหนดูไหนพายมือซิ
อ่ะไป
ไป
<laughs>
โอ้
เห็นไหมสวย
สวย สงบใจดีจัง
ไปค่ะเรากำลังพาปุกกี้กลับกันนะคะ
ในเวลาลงเขาแล้วทุกคน It's time
ลงมาถึงแล้วค่ะทุกคน
จบแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช
ยังไม่จบทริปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปต่อกันที่สถานที่สองกันเลยค่ะ
่ อ่ะ
แต่ว่าไม่บอกนะตอนไหนต้องติดตามชม พูดเหมือนจะเปลี่ยน EP เนาะแต่จริงๆก็
แต่อยู่ในคลิปเดียวกัน <laughs> ทุกคน
คลิปเดียวกัน ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พาปุกกี้มาที่หาดจอมทองกันแล้วนะคะ
เย้
ใช่วันนี้เรามานั่งที่ครัวสมาคมกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะเล่นน้ำแล้วก็มาสั่งหม่าล่า
แกมันอร่อยมาก
ทุกคนเห็นรถนั่นไหม คือเป็นรถ น่าจะมีรถคันเดียวในหาดใช่ทุกคนคือถ้ามาที่หาดก็แบบอยากให้ลองกินคือมันอร่อยมาก
จริงค่ะปุกกี้ถูกใจสิ่งนี้
เดี๋ยวพาทุกคนไปเล่นน้ำ
อืม ไปค่ะ
เย้ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะทุกคน เราก็อยู่กันที่
เขื่อนมูลบนใช่ใช่ไหมเออใช่
ใช
่
ก็คือที่นี่นะคะจะเป็น เขื่อนมูลบน แล้วก็จะมีคาเฟ่ให้เราได้มาแบบ นั่งกินกาแฟกินนมชมวิวค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มีหลากหลายเมนู
แก้วน่ารักมากเลยทุกคนเป็นรูปหมีด้วย
ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ก็ราคา
ราคาปกติ
ใช่ราคาปกติ
น้องชีกินอะไรคะ
วันนี้ชีสกินลิ้นจี่โซดาค่ะ สดชื่นเหมาะกับอากาศ fresh fresh แบบธรรมชาติ อยากให้ทุกคนมาเห็นมาก ยังคงคอนเซปต์ความสงบ เอาขนมไปแต่ไหนนี่
มันก็ไล่เองไง
อ๋อ
ช่างมันไปกินลุงก็เลย ขนุนมันเหลือช่าง ลุงก็เลยเก็บมาหมด
เอาเหรอ ช่างมันกินขนมด้วยนี่
เดี๋ยวมันนี้ลุงแกให้แต่
เอาไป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 
ดูโอ้ลองที่จะลองชิม เดี๋ยวติดมือ
ใช่
นี่มันไม่เละ
เออนี่
เห็นไหม มันจะหวานด้วยรสชาติหวาน หวานอร่อยที่สุดแหละในประเทศเอง ในจังหวัดเอง
บางทีเราก็ไม่ต้องไปหาความสุขจากที่ไหนไกล แค่กลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน กลับมาให้ธรรมชาติโอบกอด กลับมาเจออากาศดีๆ แค่นี้ก็สุขใจแล้ว แล้ววันไหนที่เหนื่อย ก็กลับมาโคราชบ้านเองกันเด้อ
Lullaby for you. We from your dream and her sweet place until the dawn it brings.